ครับผมสวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็เหมือนทุกๆวันนะ การทำมาหากิน ตื่นเช้ามาเหมือนนกเลย ตอนเย็นก็ต้องกลับรัง นะครับผม ดูการทำมาหากินนะ เหมือนกันทุกๆวัน การทำมาหากิน ทุกคนทุกชีวิตต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ข้าวเหนียวครับแจกฟรีข้าวเหนียว เรามาดูสภาพอากาศ ตอนนี้เป็นไงเอ่ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูเวลาก่อน ดูเวลา โอ้โห6 โมง ซื้อครึ่งหนึ่งซื้อครึ่งหนึ่ง6 โมง6 โมง ผม ดูสภาพอากาศ ท้องฟ้าสลัว นะ6 โมงท้องฟ้าสลัว ท้องฟ้ายังสลัวนะยังไม่อันนั้น6 โมง ร้านขาย กับข้าวอันนั้นกับข้าวสำเร็จรูปนะ ตรงที่ไฟสว่างสว่างอ่ะคนยืนยืนอ่ะ ร้านพี่แก่นนะพี่แก่นพี่แก่น ส่วนโน่นร้านขายผักขายข้าวสดของคุณธนกร เจ๊ดาว อันนี้ไอ้ เงินล้าน3839เมื่อคืนนี่เอาอะไร29เหรอ29เมื่อคืน เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหวยกันหน่อย ว่าไงครับพี่
ข้าวหอม
ข้าวหอมนะครับ กี่ถุงครับ
สองถุง
ดีเด้อเจ๊เขา พอไว้หรือยังเนาะ หืมเลย พี่กลับมาอีกไหม เพราะว่าเจ๊เขาเข้าไปเอาถุงอยู่ ไอ้ถุงนั่นนะครับผมเพิ่งออกมาใหม่ๆร้อนๆเลยเพิ่งยกมาครับผม เข้าไปเอาถุงนะ ลูกค้ามาซื้อข้าวแล้วแต่ข้าวยังไม่ได้เคาะ ยังอยู่เป็นถ้วยแบบนี้นะ ยังอยู่เป็นถ้วยแบบนี้อยู่ เดี๋ยวรอเจ๊เขาไปเอาถุงอยู่ ครับผม อ่ะ เรามาดูเพื่อนบ้านที่แสนดีเรา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า FC เขาเห็นว่าโอ้โหทำไมมันไอ้นี้มันถ่ายแต่หน้าเดิมๆเหลือเกิน <laughs> บอก หน้าไม่ใหม่ไม่มีบ้างเลยเหรอบอก อันนี้ก็เป็นเตรียมใส่ นะเพราะรถตลาดยังไม่มารถตลาดยังไม่มา อันนี้เตรียมใส่ ข้าวของเดี๋ยวรถตลาดมานี่ของนี่จะเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น พวกอาหารสดนะหมูเห็ดเป็ดไก่ ตลาดรถตลาดยังไม่มา เรามาดูเซเว่นเราหน่อย ดูเซเว่นบ้านผมเจริญแล้ว มีเซเว่นแล้ว
ไลฟ์สดตู้ทุกเช้าแน่มาไลฟ์วินเนี่ยใช้บริการวินมาเลยเนี่ยรออยู่เนี่ย
ฮะ ใช่ไหมโอ้โหนี่ก็วินเราอาวินโดยสัมภาษณ์ป๋า
ใช้บริการได้ราคาเป็นกันเองใกล้ไกลไปได้หมดไม่ต้องห่วงขับรถสุภาพทุกคนครับแต่งตัวเรียบร้อยไม่ต้องกลัวตรงนี้
เบอร์ โอเคครับ
บริการตั้งแต่ตี 3:30นะยัน3 ทุ่มมาได้เลยครับไปได้หมดครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมป๋าวินอะไรครับชื่อวินอะไรที่นี่ครับผม
วินพร้อมมิตรซอย5ครับ
พร้อมนิมิตซอย5นะ
ผม
โอเคครับผมมารยาทดีมากครับผมโดยเฉพาะเบอร์41ครับ
ครับผม ครับผม
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู เซเว่นเราหน่อยนะ โอ้ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะยังไม่มีคนมานะปกติเขาก็จะมีแม่ค้าลอตเตอรี่อะไรนะมีขายกับข้าวตรงนี้อีกนะครับผม ตรงหนึ่งอีกที่หนึ่ง ครับผม ตรงนั้นก็เป็นร้านขาย อะไรขายไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างนะ เฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะ ป๋าเข้าไปดูได้นะป๋า เข้าไปดูได้ตามติดชีวิตเจ๊ฝนพิมพ์เข้าไปเลยYouTube ช่องตามติดชีวิตเจ๊ฝนครับผมลองพิมพ์เข้าไปดูครับ ครับผมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอรถตลาดมาอีก EP 2 EP 2นี่ EP แรก มาดู ร้านข้าวเจ๊เขา ร้านข้าวเจ๊ฝนเขา เมื่อกี้มีคนเขามาสั่งข้าวหอมไป2 ถุงนะ ไม่รู้เขาจะกลับมาอีกว่าไม่รู้ ปั่นจักรยานมาบอกรอถุงอยู่ พอเริ่มสายๆมาหน่อยคนก็จะเยอะนะตอน ประมาณ8 โมงอ่ะ8 โมงตรงสี่แยกตรงนี้เขาเรียกสี่แยกพร้อมนิมิตนะ รถจะติดจะมีเทศกิจเขามาโบกรถอยู่นะ มาโบกรถ เพราะว่าคนออกไปทำงานนะเนี่ยก็มันก็รถมันก็จะเยอะ ครับผม ตอนนี้ยังเช้าอยู่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ครับผมอ่ะดูวิวพร้อมนิมิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้หน่อย ดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ อันนั้น ถ้าเกิดตรงมานะจะเป็นสองแถว ปากน้ำนะปากน้ำพร้อมนิมิตอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปอ่ะจะเป็นพร้อมนิมิตสำโรงครับผมพร้อมนิมิตสำโรงจะคล้ายๆกันนะรถจะสีเดียวกันสีน้ำเงินเหมือนกัน อะไรครับเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้ พร้อมนิมิตปากน้ำ พร้อมนิมิตปากน้ำ แต่ถ้าเกิดออกมาจากซ้ายมือและตรงขวามือพร้อมนิมิตสำโรงครับพร้อมนิมิตสำโรงรถจะคล้ายๆกันสีเดียวกัน สีน้ำเงินเหมือนกัน สีน้ำเงินเหมือนกันครับ มาได้นะครับผมใครอยากจะมา บ้านผมญาติพี่น้องนะ รถผ่านหน้าบ้านเลยมานั่งต่อที่สำโรงได้ถ้าเกิด มา จับเป็นจุดอะสำโรงอะจุดใหญ่อะ จุดใหญ่เลยสำโรงนะ นั่งมาลงสำโรงแล้วก็ต่อถามเขาว่ารถไปหมู่บ้านพร้อมนิมิตนะตำบลบางเมืองจอดตรงไหน เขารู้กันหมดอะ ก็ขึ้นมาก็มาลงนี่เลยเซเว่นเลยครับก็เจอแล้ว เจอร้านเจ๊ฝนแล้วผมเจ๊ฝนข้าวนึ่ง ครับผม โอเคครับผมโชคดีโชคดีครับผมโชคดีโชคดีอย่าลืมนะเดี๋ยวประมาณสัก9 โมงอ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหวยลาวกันเมื่อคืนนี้ว่าเป็นยังไง โอเคครับขอบคุณมากครับ